สวัสดีครับมาพบกับ Dying Light ใน part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะเราก็ต้องมาทำภารกิจกันต่อนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ เอ่อ ดูแผนที่ก่อน เอ๊ะ เราอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า โอเค งั้นลงตรงนี้ นี่ไงเข้าทางเดิมที่ออกมา เอาเข้าไม่ได้ สไลด์ ได้แล้ว ที่นี่เหรอ โอเค งั้นก็คงต้องเข้าห้องนี้สินะ เอาตัวฉันมาพระเจ้าเจ็ด
Jade! Jade!
เจ็ด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแมงป่องมันถูกตัดหาง มาที่พิพิธภัณฑ์แล้วจะรู้เอง ชิบหายแล้ว เจ็ดโดนจับตัว ไปว่ะ
Troy, this is Crane. Rais has taken Jade.
ทรอย นี่ Crane นะ
He, he has her in some museum somewhere.
ไลซ์มันจับตัวเจ็ดไป อ่ะ
Do you know what he's talking about?
มันพาเธอไปที่พิพิธภัณฑ์น่ะ
Museum, yes.
รู้ไหมมันอยู่ที่ไหน
Rais is using it as his headquarters.
พิพิธภัณฑ์งั้นเหรอ ไลซ์ ใช้มันเป็นศูนย์บัญชาการ
Crane, you can't go there.
Crane กูไป ที่นั่นไม่ได้นะ
That place was built as a fortress.
ที่นั่นมันเหมือนป้อมปราการเลย
You'd be walking into a massive trap.
คุณจะเข้าไปติดกับ
No, no, it's not subtle enough to be a trap.
เอาเหอะผมเจอกับดักมาเยอะแล้ว
There's got to be a way to sneak in, right?
มันต้องมีทางที่จะ
I mean, some way to surprise him?
แอบเข้าไปได้สิใช่ ไหม
Let me think.
มีเส้นทางหรือเปล่า ขอคิดก่อนนะ
Uh, Tariq, maybe?
ทาริก เขาอาจจะรู้
He's the museum's curator.
เขาเคยเป็นคนดูแล
He should know something about the dungeons hidden beneath the fortress.
พิพิธภัณฑ์นะ เขาคงจะรู้เส้นทางลับที่จะโผล่เข้าไปที่นั่นได้
Great, I'll talk to him.
โอเค ผมจะไปคุยกับเขา
All right. There's a building with a rooftop garden.
ได้เลย มันจะมีตึกหนึ่งที่
You'll find Tariq there.
ดาดฟ้าเป็นสวนน่ะ ทาริกเขาอยู่ที่นั่น ลองไปหาดู
And listen,
แล้วก็ ฟังก่อน
if you get the chance, find yourself some new weapons.
ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาส แล้วก็ หาอาวุธใหม่ๆด้วยนะ
You'll need them.
คุณอาจจะเป็นต้องใช้ อ้าว จบภารกิจเลย ภารกิจต่อไปคือต้องไปหาทาริก สอบถามเรื่องพิพิธภัณฑ์นะ งั้นผมตัด part ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันครับ